สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาพบกันนะคะ ด้วยการจะมาชวนกันทุกๆท่านนะคะ มาห่อขนมกล้วยกันค่ะ ขนมกล้วยของเรานะคะ มาดูค่ะ ก่อนอื่นก็มาดูขนมกล้วยก่อนค่ะ อ่ะ ก่อนจะไปขนมกล้วยดูเสื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวถอดแว่นสักนิดหนึ่งดูว่าไฟสว่างไหม สว่างดีนะคะ เดี๋ยวขยับนิดนะคะ จะได้เห็นชัดๆ โอเคค่ะ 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 นะคะ ดูเสื้อก่อนนะคะ เสื้อตัวนี้เราเย็บด้วยมือนะคะ เรามีช่องเย็บด้วยมือนะคะ คุณผู้ชม สนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ เย็บด้วยมือค่ะ วันนี้สีชมพูค่ะ ฟ้าฟ้านิดหนึ่ง เป็นผ้าปาเต๊ะนะคะ คอแหลมค่ะ พอใช้ได้นะคะ แขนก็เป็นแขนทวิตนะคะ อาโชว์เสื้อแนะนำช่องไปแล้วนะคะ เข้าไปติดตามนะคะ ไปดูแนวความคิดนะคะ จะได้เย็บเป็นนะคะ ทุกคนก็อาจจะเย็บเป็นแล้วเป็นพื้นฐานนะคะ แต่ว่าไปดูแนวคิดว่าการเย็บด้วยมือเขาทำอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ วันนี้แสงดีนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาพูดถึงขนมกล้วยกันนะคะ อ่ะดูขนมกล้วยก่อน วันนี้เราเป็นขนมกล้วยน้ำว้ากับกล้วย กล้วยอะไรคะ กล้วยเนี่ยค่ะ กล้วยไข่ค่ะนะคะ กล้วยไข่นะคะ หามๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องหง่อมมากนะคะ กล้วยไข่ก็จะหอมแบบกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าก็จะหอมแบบกล้วยน้ำว้า ส่วนประกอบของขนมกล้วยก็จะมีแป้งน้ำตาลนะคะ กะทิ แล้วก็มะพร้าวขูด มะพร้าวขูดด้วยกระต่ายนะคะ กินแล้วจะกรุบๆหน่อยๆนะคะ บ้านเราใช้กะทิสดนะคะ วันนี้เราจะห่อขนมกล้วยนะคะ โรยหน้าด้วยกล้วยไข่ค่ะ มาดูค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ มาดูวิธีการห่อกันค่ะ เอาใบตองมานะคะ ใบตองก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ ใบตองของเรานะคะ ทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ ก็ขนาดของใบตองนี้นะคะ ก็จะอธิบายละเอียดนะคะ ทุกท่าน แฟนคลับทุกท่านนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ชื่อว่าใบตองทำขนมกล้วย ทำขนมซ่อนลูกอะไรพวกนี้นะคะ มีทั้งใบตอง มีทั้งกระทงนะคะ ดูวิธีการค่ะ อุปกรณ์ในการห่อของเราก็หนึ่งมีใบตองนะคะ ใบตองเราให้ดูแล้วนะคะ ต้องสดนะคะ ถึงจะสวย จากนั้นก็จะมีทางมะพร้าวค่ะ ทางมะพร้าว บ้านเราปลูกเองนะคะ อธิบายมาหลายเทปแล้วนะคะ เรื่องการห่อนะ หวังว่าคุณผู้ชมจะห่อเป็น แต่ขนมเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆแปลกๆ หอมนะคะ หอมค่ะ จากนั้นเราก็จะตักขนมกล้วยนี่นะคะ ประมาณช้อนครึ่ง แล้วห่อละสองคำนะคะ ห่อละประมาณสองคำนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยมะพร้าวทึมทึกหน่อยนึงนะคะ จากนั้นก็เอากล้วยที่เป็นลูกๆเนี่ยมาซอยเห็นไหมคะเหลืองอลาม กล้วยจาก กล้วยจากนครนายกนะคะ กล้วยไข่สวนนครนายกนะคะ วันนี้ มะพร้าวก็จากสวนทับสแกค่ะ ทับสแกก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สองจังหวัดแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตบเข้ามาของที่เป็นน้ำจะห่อยากค่ะเห็นไหมคะ ตบเข้ามานะแล้วกะบีบขนมเข้ามาค่ะ คิ้วกระโป้งกดไว้นับเป็นสอง หนึ่ง สอง ตบเข้ามานับเป็นสาม ข้างขวาเหมือนกันไม่ต้องนับ เอามาประจบนับเป็นสี่ เอาทางจากมาคาดแต่งตัวให้สวยงาม เป็นห้า จับให้ดีนะคะ หย่งห่อจะได้สวย เอาไม้กลัดมากรัดค่ะ เป็นหกนะคะ อ่ะ ตอนนี้ตกแต่งให้สวยงาม เอาอุปกรณ์หน่อยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ บีบๆนิดๆค่ะ ขนมเราจะได้สวย โชว์ไว้ก่อนนะคะ ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวห่อให้ดูสักสามห่อ ตักมาค่ะ ประมาณช้อนนิดๆนะคะ ใส่มะพร้าวลงไปก่อนนะคะ โรยมะพร้าวถึงทิก แล้วก็จับกล้วยมาหนึ่งชิ้นนะคะ กล้วยเห็นไหมไส้เหลืองนะคะ คุณผู้ชม ดูได้เลยค่ะ ไส้เหลืองหอมมากเลยค่ะ หอมค่ะ หอมแบบกล้วยไข่นะคะ <laughs> แต่ว่ากล้วยไข่นี้ต้องพึงระวังไว้ว่าเอาหามๆหน่อย เอาละค่ะ กดเข้ามานะคะ นับหนึ่ง ชี้กระโปรงกดไว้นับสอง สาม ตบเข้ามา ข้างขวาทำเหมือนกัน สี่ เอาทางจากมาคาด หรือทางมะพร้าวได้หมดนะคะ เป็นห้า โยงไว้นะคะ กัดไม่กรัดค่ะ เป็นหก เพราะฉะนั้นหนึ่งห่อก็จะมีอยู่หกขั้นตอนนะคะ จำไม่นะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถามนะคะ เอาละค่ะ อีกห่อนะคะ จะดูช้าๆนะคะ ช้าๆ ชัดๆ ช้าๆ ชัดๆ หวังว่าคงจะห่อกันเป็นนะคะ เอามาใส่ เอามะพร้าวใส่ก่อนก็ได้ โชว์กล้วยค่ะ งานนี้กล้วยเป็นนางเอกค่ะ เอาละค่ะ ห่อเข้ามานะคะ กดไว้เป็นสาม หนึ่ง สอง สาม ข้างขวาทำเหมือนกันไม่นับ เอามาประจบกันสี่ ทางจากคาดเป็นห้า เอาไม้กลัดกาบเป็นหก เพราะฉะนั้นหนึ่งขั้นตอนจะมีกี่ หนึ่ง หนึ่งห่อจะมีกี่ กี่ขั้นตอนคะ ตอบมาค่ะ มีหลายคำถามนะคะ ขนมกล้วยวันนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้าง นะคะ เดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายคลิปนะคะ กล้วยจากจังหวัดไหนคะ มะพร้าวหอมๆจากจังหวัดไหนคะ นะคะ วันนี้มีสองจังหวัดแล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ห่อ ตอนนี้จะเพิ่มความเร็วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว วันนี้เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนประกอบของขนมกล้วย โรยหน้าด้วย โรยหน้าด้วยอะไรดีคะ โรยหน้าด้วยกล้วยไข่ค่ะ สวยงามค่ะ นะคะ วันนี้เราทำกล้วยสักประมาณแปดลูกนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็กล้วยไข่ที่โรยหน้าก็จะใช้ประมาณสัก อาจจะใส่ไปในขนมกล้วยบ้างก็ได้นะคะ กล้วยไข่สักห้าลูกนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนด้วยนะ กล้วยไข่เราจะไม่ยีนะคะ เราจะใส่เป็นชิ้นๆ เพื่อให้กินแล้วไปโดนกล้วยไข่ค่ะ นะคะ จะได้อร่อย จะได้เพิ่มความหอม จริงๆกล้วยแต่ละกล้วยนี้นะคะ เขา เขาก็มีความหอมแตกต่างกันนะคะ คุณผู้ชม นะคะ ลองสังเกตนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ เพิ่มความเร็วนะคะ เราจะไม่นับแล้วนะคะ ห่อ ห่อให้ดูแล้วค่ะ นะคะ เพิ่มความเร็วเพื่อให้เสร็จรวดเร็ว จะได้ไป ห่อเสร็จแล้วไปทำอะไรคะ สี่คำถามแล้วนะคะ ตอบให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งขนมกล้วยไปให้กินค่ะ ตอบให้ได้นะคะ เอาไปทำอะไรคะถึงจะกินได้ โชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ก่อน ก็แปดสูตรแปดลูกนี้นะคะ กล้วยไข่ก็ประมาณห้าลูกนี้นะคะ มะพร้าวทึมทึกสักประมาณ สักร้อยกรัม นะคะ ก็จะได้ประมาณสักยี่สิบกว่าห่ออะ ถ้าจะห่อเล็กๆนะได้สักยี่สิบห้าห่อนะคะ กำลังพอดีค่ะ กินบ้างแจกบ้างใส่บาตรบ้างนะคะ กำลังพอดีเลยค่ะ สำหรับสูตรเล็กๆนะคะ ทำกินเองนะคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโชว์ทางนี้บ้าง วันนี้ชวนทุกท่านมาห่อนะคะ หวังว่าคงจะห่อกันเป็นแล้ว มะพร้าวทึมทึกโรยค่ะ กล้วยค่ะ นะคะ ห่อไปบ่อยๆก็จะได้จะได้เองอะค่ะนะคะ ก็จะสวยไปเอง แรกๆอาจจะไม่ค่อยสวย แต่พอไปๆก็จะสวยค่ะ นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เวลาในการทำ มันเป็นความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทักษะการทำงานนะนะ ถ้าเราทำอะไรบ่อยๆนะคะ มันก็จะ มันก็จะอะไรคะ มันก็จะสวยไปเองอะล่ะค่ะ นะคะ อันนี้ไม่มีอะไรยากค่ะ นะคะ ทำได้หมดค่ะ <laughs> ทำได้ทุกอย่างค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้อะไรคะ ความพยายาม ความอดทนนะคะ แล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าสร้างสรรค์ <laughs> นะคะ ใจรักใจชอบทำได้หมดนะคะ ก่อนอื่นมันต้องชอบก่อนนะคะ ถ้าไม่ชอบมันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ชอบกินชอบทำนะคะ แล้วก็ต้องหาคนกินด้วย คนชิมด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าฝีมือเราประมาณไหนนะคะ เอาละค่ะนะคะ ใส่ไป เดี๋ยวสุกแล้วก็จะหอม อ่า ตอบได้หรือยังคะ เราจะกินกันแล้วค่ะ เอาไปทำอะไรคะ ถึงจะกินได้อะค่ะ ได้ยินนะ ตอบกันมา เอาไปทำอะไรคะ เอาไปนึ่งนะคะ เฉลย เอาไปนึ่ง เดี๋ยวก็เราจะได้กินกันค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม ทางจากเราก็บ้านเราก็ปลูกเองนะคะ ปลูกเอาไว้ใช้เองค่ะ เพราะว่าเวลาใช้นิดหน่อยไม่ต้องไปนั่งหา หาก็ยากค่ะ ตามตลาดไม่มีขายนะคะ ต้องไปสั่งเขาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ปลูกไว้ใช้เอง เล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปเสียเงิน <laughs> ดีไหมคะ ยุคนี้ต้องประหยัดค่ะ ประหยัดทุกอย่างค่ะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เราห่อมาหลายห่อแล้วนะคะ เพิ่มความเร็ว เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะห่อให้หมดนะคะ คุณผู้ชม หวังว่าคงจะห่อกันเป็นนะคะ ถ้าท่านสนใจการผสมส่วนผสมนะคะ อัตราส่วนจะใส่ไว้ให้ แต่วิธีการผสม ท่านต้องเข้าไปดูเองนะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ เรื่องการผสมขนมกล้วยค่ะ นะคะ หัวข้อเรื่องนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าคนที่คนที่ทำขนมเนี่ยมีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ บอกสูตรเขาก็จะทำได้หมดนะคะ นะคะ ไม่ได้ก็ติดต่อสอบถามมานะคะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ ทำยังไงขนมเราจะอร่อย ทำได้ทุกคนนะ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคว่าทำยังไงให้อร่อยเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เราห่อแล้ว ได้หลายห่อ เดี๋ยวเอาห่อสวยๆมาโชว์หน่อยอ่าละค่ะ กล้วยไข่ กล้วยไข่ ดูโชว์กล้วยไข่นะ เมื่อกี้ลืมโชว์กล้วยไข่ หวีก็ใหญ่มากเลยค่ะ นะคะ วันนี้ตัดมาแค่สองลูก เพราะว่าหวีมันใหญ่ เอาละค่ะ ตอนนี้คำถามก็คือว่าห่อเสร็จแล้วไปทำไมคะ ห่อเสร็จแล้วก็ไปนึ่งค่ะ นึ่งแล้วก็จะหอมเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หนึ่งจานหนึ่งท่านนะ ให้กินแค่สองห่อพอนะคะ มันมีแป้งค่ะ อย่ากินเยอะนะคะ กินพอหอมปาก <laughs> โอเคค่ะ โชว์ค่ะ เห็นไหมคะ หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ ปากใหญ่ๆก็กินสองคำค่ะ เวลาสุกแล้วกล้วยไข่ก็จะเหลืองนะคะ คุณผู้ชมดูข้างหน้าเนี่ยค่ะ จะเห็นชัด อร่อยมากนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ ดูมัน เอ่อ ดูมันมีชีวิตชีวาค่ะ <laughs> ดูมีชีวิตชีวานะคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำห่อขนมกล้วยสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะที่ที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะห่อให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะลงไปนึ่งนะคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เรียงไว้เยอะๆก็สวยดีนะคะ คุณผู้ชมคะ อ่ะ ห่อให้สวยนะคะ ห่อบ่อยๆก็จะสวยไปเองค่ะ นะคะ ขนมกล้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ วิธีห่อท่านก็ดูจากวิดีโอนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เราชอบคนติดตามนะ ขณะนี้ช่องของเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกนะคะ สมัครกันเข้ามานะคะ มาเรียนรู้การทำขนม หายากขนมพัฒนานะคะ แล้วก็มาดูเทคนิคการทำว่าทำยังไงจะให้อร่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืม เมื่อดูแล้วก็เผยแพร่หรือโดยการแชร์นะคะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ ความรู้เราจะได้กว้างไกล เป็นบุญกุศลสำหรับผู้แชร์ค่ะ นะคะ แล้วก็ ติดตามนะคะ ช่องของเรานะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามมากพอสมควรนะคะ แต่เราอยากรับสมัครสมาชิกค่ะ หาแฟนพันธุ์แท้ค่ะ ที่ชอบทำขนมชอบทำกับข้าว เราจะมีอยู่สองช่อง สามช่อง สี่ช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งคือช่องทำขนม ชื่อว่าครัวนิชานันท์ มีสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ อีกครัวหนึ่งก็เป็นครัวบ้าน เป็นเรื่องของกับข้าว ลองเข้าไปชมนะคะ มีกับข้าวแปลกๆสำหรับบ้านเรานะคะ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องตัดเย็บที่ใส่ใส่อยู่ทุกวันนี้ก็คือตัดเย็บเองนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ตกแต่งนะคะ เย็บด้วยมือนะคะ ช่องเย็บด้วยมือนะคะ เข้าไปดูค่ะ ไปดูแนวความคิดนะคะ เสร็จแล้วก็แตะติดตามด้วย พอติดตามเสร็จแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นบุญกุศลสำหรับผู้แชร์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราเชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิกนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ เอ่อ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์นี้ค่ะ นะคะเดี๋ยวจะบอกวันอีกทีเราจะถ่ายทอดสดนะคะโดยการทำขนมที่หายากนะคะคุณผู้ชมลองลองติดตามนะคะเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ไปทางกลุ่มนะคะแล้วก็ไปทาง เฟซบุ๊ก นะคะแล้วก็ไปทาง ไลน์ ที่มีส-สมาชิกเราอยู่มากมายนะคะไปทางกลุ่มของเพื่อนเรานะคะแล้วก็ช่วยกันบอกต่อด้วยให้เข้ามาช่วยกันดู ช่วยดูแล้วคอมเมนต์มาด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นการถ่ายทอดครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังกำลังเรียนรู้อยู่นะคะสวัสดีนะคะแล้วก็พบกันนะคะเอาไปโชว์ใกล้ๆหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ ขนมกล้วยนะคะหน้ากล้วยไข่นะคะ ขนมกล้วยหน้ากล้วยไข่ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เราชอบคนติดตามนะคะสมัครสมาชิกเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ